สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านไปดู เหรียญ2 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ2 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเป็นสีเงินนะครับนี่สวยงามมากนะครับสีเงินนะครับท่านเหรียญนี้นะครับท่าน แต่ยังไม่ได้ทำความสะอาด ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาครับท่านเพิ่งกลับมาจากบ้านนอกครับ ผมก็เลยมีเวลาที่ทำการล้างครับท่าน ตอนนี้ก็ไปทำงานพอดีผมก็เลยยุ่งๆอยู่นะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับ UNC นั้น ยังไงก็ราคาสูงอยู่แล้วครับท่านไม่จะว่าเป็นปีพ.ศ.ไหนก็แล้วแต่สำหรับสีเงินนะครับท่าน จะผลิตเยอะผลิตน้อยก็แล้วแต่ครับไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันเป็นไงครับ ลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญแบบสองขอบครับเนี่ยสองขอบนะครับ ขอบนอกเรียบสนิทครับเห็นไหมเรียบสนิทนะครับ ส่วนขอบในนี่เป็นวงไก่ป่านะครับท่าน ถ้าเรียบสนิททั้งขอบนอกขอบในแล้วก็ท่านรับไปเต็มๆเลยครับท่านไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ.ไหนก็แล้วแต่จะผลิต เป็นพันล้านก็แล้วแต่ครับ ถ้าไปเรียบสนิททั้งขอบนอกขอบในแล้วก็ท่านรับไปเลยครับ 5,000 บาทครับท่าน ท่านจะไปขายที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นครับท่าน ผมขอแนะนำครับถ้าท่านจะขายเหรียญจริงๆ ท่านไม่ต้องไปขายใน YouTube หรอกครับไม่มีใครรับซื้อหรอกจริงๆหรอกครับท่านส่วนมากจะเหรียญแปลกเหรียญพระเศียรกลับพระเศียรตรงอะไรประมาณนั้นแหละครับ แต่เรียกปศนี่น้อยนักน้อยหนาครับที่เขาจะรับซื้อก็ พูดง่ายๆครับถ้าเป็นเหรียญ2 บาทสีเงินหรือสีทองก็แล้วแต่เหรียญโดยเฉพาะสีเงินเนี่ยจะเป็น เขาจะให้เหรียญละ5 บาท ท่านจะขายเถอะครับเก็บไปก่อนนะครับท่าน อีกประมาณ 2-3 ปีข้างหน้าครับ จะยกเลิกการใช้เหรียญร9แล้วถึงให้เหรียญเฉพาะเหรียญร10เจ้าเดียวครับนั่นแหละครับ เมื่อถึงวันนั้นแล้วก็ท่านราคาได้ราคาดีแน่นอนนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9นะครับท่าน เหรียญ2 บาทเนี่ยสีเงินเนี่ยเป็นพระเศียรเล็กนะครับท่าน ส่วนสีทองเป็นพระเศียรใหญ่นะครับมันก็เป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมดนะครับท่าน เรามาดูขอบเฟืองกันดูก่อนนะครับ ขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเนี่ย โอ้โหคมชัดเจ๋วมากครับเหรียญนี้ครับ คมชัดเจ๋วมากนะครับเนี่ยเหรียญนี้ครับสุดยอดจริงครับ เหรียญ2 บาทที่ สีเงินเหรียญนี้นะครับท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมมีรอยบุบรอยบี้หรือเปล่าพอหมุนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูซิว่าจะมีไหม ผมคิดว่าจะไม่มีหรอกครับนั่นไงไม่มีจริงครับ สุดยอดนะครับ เรามาดูด้านหลังครับว่าปีเป็นปีพ.ศ.อะไรครับ นี่ครับประเทศไทยครับ พ.ศ. 2548ครับท่าน2548นะครับ โอ้โหปีพ.ศ.นี้ผลิตไม่ถึงกับเยอะเลยครับท่าน ถ้าเยอะจริงๆก็เป็นร้อยล้านขึ้นครับ แต่ถ้าต่ำลงมานั่นเขาบอกว่ามันน้อยครับท่าน มันก็หาเจอเดี๋ยวนี้อยู่ในระบบหมุนเวียนจะหาเจออยู่ไหม ถ้าคนไม่อยู่กับเหรียญจริงก็จะหวังว่าจะหาเจอครับท่าน วันหนึ่งผมก็หาเจอเยอะอยู่ครับ แต่ส่วนมากจะเจอสีทองครับสีเงินไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนนี่แทบจะหาไม่เจอเลยครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดสระเกศวรวิหารนะครับท่าน พระปรางวัดสระเกศวรวิหารนะครับ หรือว่าภูเขาทองนี่แหละครับตรงนี้ครับภูเขาทองนี่แหละครับท่าน ส่วนต่ำลงมาอีกนิดนี่ ล่างสุดเนี่ย คือ2 บาทไทยแล้วก็2 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2548เนี่ยนะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 21.75 มิลลิเมตรนะครับท่านน้ำหนัก 4.4 กรัมครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่60 ล้านเหรียญพอดีครับท่าน60 ล้านเหรียญนะครับ60 ล้านเหรียญไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับท่าน ระดับยูนซีนั้น50 บาทครับท่าน50 บาทมัน50 บาทครับท่านมันมองไม่เห็นครับมันอยู่ไกลเกินครับท่าน คู่มือของผมครับ50 บาท50 บาทนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นนะที่เขาให้เนี่ยสำหรับปีพศนี้นะครับปี2548สีเงินเนี่ยอยู่ที่10 บาทนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ